ระทึกทั้งคันรถตู้นักท่องเที่ยวแหกโค้งลงดอยอินทนนท์พุ่งชนต้นไม้เจ็บระนาวเจ็ดคน สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เกิดอุบัติเหตุรถแหกโค้งลงดอยอินทนนท์อีกแล้วนะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บเพียบเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมานะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะสภ.เชียงใหม่นะคะได้รับแจ้ง ว่ามีอุบัติเหตุรถนักท่องเที่ยวแหกโค้งพุ่งลงข้างถนนนะคะที่บริเวณทางโค้งช่วงกิโลเมตรที่เก้าถึงสิบนะคะก่อนจะถึงน้ำตกวังควายถนนสายจอมทองดอยอินทนนท์นะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะเจ้าหน้าที่จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกู้ชีพบ้านหลวงกู้ชีพ อินทนนท์กู้ชีพสบเตี้ย และก็โรงพยาบาลจอมทอง สองคันนะคะ และก็กู้ชีพดอยแก้วไป ดูเหตุการณ์นะคะ และให้การช่วยเหลือนะคะที่เกิดเหตุนะคะพบรถโตโยต้ารถตู้นะคะสีขาวทะเบียนฮอนกฮูกลอลิงสี่สามแปดกรุงเทพมหานครนะคะพุ่งชนต้นไม้ข้างทางมีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายนะคะ รวมทั้งคนขับเป็นชายสองคนแล้วก็หญิงห้าคนนะคะ ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกสองคนนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบเข้าให้การช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลจอมทองโดยด่วนนะคะ จากการสอบถามนะคะรถตู้คันดังกล่าวนะคะบรรทุกนักท่องเที่ยว มาจากต่างจังหวัดนะคะหลังกลับจากเที่ยวดอยอินทนนท์นะคะเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะคะซึ่งเป็นทางโค้งลงเขา ด้านขวานะคะปรากฏว่ารถเสียหลักแหกโค้งพุ่งลงข้างทางนะคะด้านซ้ายชนเข้ากับต้นไม้นะคะจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ นี่เลยนะคะลงมาแบบนี้นะคะโชคดีนะคะยังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะไม่งั้นจะเป็นข่าวโด่งดังอีกนะคะ ขับรถขับลาก็ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลท่องเที่ยวนะคะถ้าไม่ชินทางก็ขับรถขับลา ระวังให้ดีนะคะ ก่อนเดินทางก็ตรวจเช็ครถให้ดีนะคะ แน่นอนนะคะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้บรรดาคอหวยนี่ส่องเลขทะเบียนทันทีนะคะเลขทะเบียนครั้งนี้นะคะ ไม่ถึงกับเสียชีวิตนะคะแต่ว่าได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะเลขทะเบียนรถก็คือฮอนกฮูกลอลิงสี่สามแปดกรุงเทพมหานครนะคะเป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็ ขับรถอย่าประมาทนะคะระมัดระวังด้วยนะคะสวัสดีค่ะ